คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขเบอร์โทรศัพท์มือถือภายในแอปพลิเคชัน Shopee โดยที่ข้อมูลไม่สูญหายนะครับ ข้อมูลเดิมยังคงอยู่นั่นเองนะ ให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับ แล้วก็ให้มาแตะที่คำว่าฉันนะครับ แตะไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้ แตะไปที่บัญชีและความปลอดภัยของบัญชี แตะไปที่โทรศัพท์นะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งเอาไว้นะครับว่าหากคุณแก้ไขหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่นี่ หมายเลขโทรศัพท์ของบัญชีทั้งหมดที่ผูกกับบัญชีผู้ใช้นี้จะถูกแก้ไขตามไปด้วยนะครับ ให้แตะไปที่คำว่าแก้ไข กรอกรหัสพิน 6 หลักของแอป Shopee Pay ลงไปนะครับ แตะดำเนินการต่อ ระบบให้เรากรอกหมายเลขบัญชีธนาคารที่เราได้ผูกเอาไว้กับแอปด้วยนะครับ ให้เรากรอกลงไปนะครับ พอเรากรอกหมายเลขบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาแตะที่คำว่าดำเนินการต่อ ต่อมาให้เราทำการกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ลงไป เพื่อใช้รับเลข OTP นะครับ หลังจากที่กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะคำว่าดำเนินการต่อนะครับ กรอกรหัส OTP ลงไปนะครับ แตะยืนยัน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือภายในแอปพลิเคชัน Shopee ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ